เรือนจำกลางนครปฐมมุ่งมั่นพัฒนา ศูนย์ราชการสะดวก เพื่อยกระดับการให้บริการแก่ประชาชน และญาติผู้ต้องขังโดยมีเป้าหมาย เพื่อให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็วเป็นธรรม และคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของผู้รับบริการทุกคน ด้านกายภาพ เรือนจำกลางนครปฐมตั้งอยู่บนถนนมาลัยแมน ตำบลวังตะกู อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เปิดให้บริการในวัน และเวลาราชการตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมอำนวยความสะดวกช่วงพักเที่ยงตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และในวันหยุดยังเปิดให้บริการซื้อสินค้าและฝากเงินออนไลน์ให้กับผู้ต้องขังอีกด้วย ระบบการเดินทางเข้าถึงสะดวกมีทั้งรถโดยสารประจำทางรถจักรยานยนต์รับจ้าง และสามารถค้นหาเส้นทางผ่าน Google Map ได้ง่าย บริเวณศูนย์บริการได้รับการจัดสรรอย่างเป็นระบบมีป้ายสัญลักษณ์ชัดเจน แผนผังแสดงจุดให้บริการและข้อมูลเจ้าหน้าที่พร้อมเบอร์ติดต่อครบถ้วน จุดบริการต่างๆถูกออกแบบให้โล่งโปร่งไม่แออัด และรองรับการให้บริการที่ต่อเนื่องแม้ในช่วงที่มีผู้มาใช้บริการจำนวนมาก นอกจากนี้ยังคำนึงถึงความปลอดภัยและความสะดวก เช่นพื้นที่สำหรับรถล้อเลื่อนทางลาดป้ายเตือนพื้นต่างระดับรวมถึงการจัดแสงสว่างที่เพียงพอ ภายในศูนย์บริการมีจุดพักผ่อน พร้อมเก้าอี้สำหรับผู้พิการจุดบริการอาหาร และเครื่องดื่ม ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ และระบบคิวที่ยุติธรรม มีจุดแรกรับคอยให้คำแนะนำกรอกแบบฟอร์มก่อนรับบริการและมีระบบประเมินความพึงพอใจ ทั้งแบบกระดาษและออนไลน์ พร้อมจัดโซนเขตปลอดบุหรี่ และพื้นที่สูบบุหรี่อย่างเหมาะสม ด้านคุณภาพการให้บริการ ศูนย์ราชการสะดวกของเรือนจำกลางนครปฐมให้ความสำคัญกับการเข้าถึงของคนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะคนพิการผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นทางลาด ห้องน้ำคนพิการ และพื้นที่นั่งรอเฉพาะกลุ่ม สิ่งแวดล้อมโดยรอบถูกออกแบบให้น่าอยู่มีพื้นที่สีเขียวสนามเด็กเล่นและเครื่องออกกำลังกาย เพื่อให้บริการเป็นมิตรกับประชาชน ด้านสิ่งแวดล้อมเรือนจำดำเนินมาตรการ Zero Waste แยกขยะเป็นสี่ประเภท พร้อมติดตั้ง solar rooftop เพื่อใช้พลังงานสะอาดลดการปล่อยคาร์บอน ด้านงานบริการ ครอบคลุมบริการหลักเช่นการจองเยี่ยมญาติฝากเงินซื้อสินค้าจดหมายออนไลน์ และบริการศูนย์แคร์ที่ช่วยส่งเสริมการมีงานทำสำหรับผู้พ้นโทษ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางข้อมูลข่าวสารของราชการมีการประชาสัมพันธ์ ผ่าน Facebook กลุ่ม ไลน์ และบอร์ดภายในศูนย์อย่างต่อเนื่อง พร้อมเปิดรับเรื่องร้องทุกข์หลายช่องทางทั้งกล่องรับเรื่อง คิว อาร์ Code และห้องรับเรื่องเฉพาะเพื่อความเป็นส่วนตัว ทุกขั้นตอนบริการมีแผนภาพชัดเจน บอกลำดับขั้นตอน และเวลาที่ใช้มีคู่มือบริการคู่มือ เอฟ เอ คิว และแนวทางการจัดการร้องทุกข์อย่างเป็นระบบรวมถึงช่องทางการติดต่อที่หลากหลายกว่า ห้า ช่องทางเช่น โทรศัพท์จดหมาย ไลน์ Facebook และ คิว อาร์ Code ศูนย์ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่น การอบรมเจ้าหน้าที่ด้านงานบริการ การจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องในภาวะฉุกเฉิน และการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภายนอกเช่น สำนักงานจัดหางานหรือวัดที่รองรับผู้พ้นโทษ เพื่อช่วยในการฟื้นฟู และคืนคนดีสู่สังคม ด้านผลลัพธ์ หนึ่ง ความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการ การสำรวจความพึงพอใจในการรับบริการโดยจัดเก็บข้อมูลโดย Third Party โดยกรมราชทัณฑ์เป็นผู้สำรวจผลสำรวจความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการมีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ด สอง ความสะดวกในการติดต่อราชการ โดยพิจารณาจากความรวดเร็วขั้นตอนสั้นเข้าถึงบริการได้หลายช่องทางโดยมีช่องทางหลัก สี่ ช่องทาง ดังนี้ สองจุดหนึ่ง ช่องทาง Walk-in สองจุดสอง ช่องทางบริการผ่านไปรษณีย์ สองจุดสาม ช่องทางออนไลน์ สองจุดสี่ ช่องทางบริการแบบลงพื้นที่ สาม การนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน จนทำให้สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลาการติดตามสถานะงานบริการได้ระบบการร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่สามารถตอบกลับข้อมูลในระบบจนสมบูรณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีการติดตามสถานการณ์ให้บริการ ดังนี้ มีระบบการร้องเรียนออนไลน์ มีระบบยื่นคำขอจองเยี่ยมญาติแบบออนไลน์ มีระบบออกใบเสร็จแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีบริการชำระเงินออนไลน์ เรือนจำกลางนครปฐมจึงไม่ใช่เพียงสถานที่ควบคุมแต่ยังเป็นพื้นที่แห่งโอกาสที่เปิดกว้างสำหรับการเข้าถึงบริการด้วยคุณภาพสะดวก และเป็นธรรมเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน และผู้ต้องขัง